สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาสาธิตนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่จะใช้Raspberry Pi นะครับในการรันสไลด์นะครับ ใช้ Raspberry Pi ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับ โดยนะครับผมเสียบปุ๊บนะครับ มันก็จะ ทำการรัน auto นะครับ ลองดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นสไลด์มาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ จะทำหน้าที่เหมือนเปิดขึ้นมาแล้วเป็นสไลด์โฆษณาต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะกดเลื่อนได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ นำไปใช้ได้ตามติดตั้งตามสำนักงานนะครับ เป็นป้ายโฆษณาต่างๆได้นะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ เราตั้งข้อมูลทุกๆ10วิหรือถ้าเราจะเปิดสไลด์มาเราก็กด D กด A ในการย้อนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ของน้องนะครับที่ นำมาสาธิตดูครับ ขอบคุณมากครับ